สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Honda City hatchback ป้ายแดงนะครับ คันนี้วิ่งแค่ 40 กิโลนะฮะ หน้าจอวิทยุก็เป็นแบบนี้ มาดูหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนวิทยุนะครับ นี่คือกล้องมองหลังตรงรุ่น AHD นะครับ ภาพคมชัดมาก และติดตั้งลำโพงคู่หน้า tweeter แท้นะครับผม หน้าจอแขนชัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เส้นระยะของกล้องมองหลังนะครับ ที่ท่านเห็นจะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ถ้าหมุนซ้ายก็ไปซ้ายหมุนขวาก็มาขวานะครับ ภาพคมชัดมากเป็นระบบภาพ AHD รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมมุมมองกว้างนะครับ แล้วมาดู UI นะฮะ เมนูสวยงามใช้งานง่ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับฟังก์ชันเดิมของรถได้นะครับ เช่นอัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันนะครับการเก็บประวัติระยะทาง trip A trip B trip C นะครับ แล้วก็ต่อด้วยการเชื่อมต่อมือถือ Apple CarPlay ไร้สายนะครับ ขึ้นที่หน้าจอวิทยุนะครับ สามารถใช้แผนที่นำทางจูบ Spotify นะครับ แล้วก็ติดตั้งปลั๊กปิดระบบ Idle Stop นะครับผมสตาร์ทรถทุกครั้งนะฮะ ระบบจะปิดให้ภายใน 5 วินาที และสามารถกดปิดกดเปิดได้ที่ปุ่มอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลองดูอีกครั้งนะครับ สตาร์ทรถนะครับ ไม่เกิน 5 วินาทีระบบจะขึ้นมานะฮะ ปิดให้อัตโนมัตินะครับผม